คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกท่านนะคะ มาดูหวยฮานอยค่ะสูตรเม็ดเดียวเนาะวิ่งรูดตัวเดียวนะคะงวดประจำวันที่ 9 เดือนมิถุนายนนะคะเพื่อนๆรวม 3 นอยนะคะ พิเศษปกติ VIP ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูผลของวันที่ 8 กันก่อนเนาะ รอบพิเศษนะคะ 917 แล้วก็ 70 นะคะเพื่อนเราเข้าตรงๆนะคะ 17 เนาะ ส่วน 70 ไม่เข้านะคะ เราเข้าแค่รอบเดียวนะคะเพื่อนวิ่ง 1 เนาะ รอบปกติก็ 266 แล้วก็ 43 หลุดทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะเพื่อน รอบ VIP 254 และ 93 ก็หลุดนะคะ เนาะมาดูกันต่อนะคะ ที่สูตรเม็ดเดียววิ่งรูดตัวเดียวนะคะ วันที่ 9 นะคะเพื่อนๆเลข 8 นะคะ มี 8008 นะคะ 8118 8228 8338 8448 8778 88 นะคะ และตัวสุดท้ายเนาะ 8998 นะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนต้อมขอให้เพื่อนๆ FC ของต้อมทุกๆท่าน รวยๆเฮงๆ ปังๆ ค่ะ ต้อมพารวย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย